คารมหนาเลยนะตัวนี้
นะ โอ้ดีเลยแหละ
เจ้าเบียร์เจ้าเบียร์นะครับนกต่อ เฉลยไปแปะสองร้อยแล้วบอ เล่นตลอดอ่ะ
ประมาณร้อย
ร้อยกว่า
ร้อยกว่า สองร้อยถึงไหมยัง
ยัง
ไม่ถึงหรอกร้อยกว่าถึงอยู่
แต่มันเล่นดีไงใช่ไหมนก นกเล่นดี
โว้วงในเหนียวนกตัวเนี้ย
นี่ครับนกเซนนุนะครับ ถ้าไม่ได้เล่น
ไปดูในท้ายคลิปพี่ด้วย
นะ
ในในในเฟซพี่นะ
ครับ ถ้าไม่ได้เล่นนกดินนี่ไม่ใช่จะแบ่งนะ
โอ้ยหมดกับนกดินเยอะพูดตรงๆหมดกับนกดินไป
อืม อ่านี่นะครับมีมีอ่างมีอ่างสูงสุดกี่คำนะเซียนนุตัวนี้
สี่คำห้าคำเป็นเป็นเป็นบางตับนะ
สี่คำมีหนุน เป็นบางตับเป็นบางยกแล้วแต่แต่เมื่อกี้มีครูอ่างถ่ายไม่ทันตอนเอามาแขวนที่แรกอันนี้เซียนนุเอามาให้ถึงบ้านเลย
เป็นบางยกใช่ใช่
จะไม่จะเล่นสายดินใช่ไหมเซียนนุ
หมดเยอะแล้วหมด
หมดเยอะ <laughs> ต้องสู้ใช่ไหมหมด นี่นะครับเจ้าเบียร์อายุกี่ปีพี่นุ
อายุกงเบียร์นี่อยู่กับพี่อ่ะสองปี
อ๋อน่าจะ
อยู่กับเจ้าของเก่าไม่รู้เหมือนกัน
ปี น่าจะร่วมร่วมสามปี
ประมาณนั้นนะอยู่กับไอ้มอสประมาณน่าจะประมาณสามปีนะอายุกงอ่ะ
ประมาณนี้เลยเนาะ อ่า นี่ครับเอ๊ะตัวนี้น่าจะเป็นลูกผสมเนาะแต่ก็ไม่ได้ถี่ไม่ได้รัวนะครับเล่นดีเลยครับตัวนี้แต่ก็ยังเป็นนก ดาวรุ่งอยู่นะครับ เรียกคำคูคำ <laughs> อ่าเดี๋ยวเอาลองมาจดดู
ลองจดดูได้ ไม่ต้องลองจดหรอกใส่ไม่ขึ้นเลย
เออนี่ครับ
เออต่อได้เลยลองต่อได้เลยเนี่ย
ต่อได้เลยนะครับ
เออ
เอาไม่เป็นไรเชื่อใจกันอยู่แหละ
ถ้าไม่ขันนี่เอามาคืนไม่ได้ไม่ได้นั่นนี่ไม่ได้นั่นอยู่แล้ว
เออ นี่นะครับรับประกันเลยนะครับตัวนี้ ไม่ใช่นก ต่ออาชีพเนาะแต่ก็เล่นทุกไม้
เล่น ไม่ตอนตอนที่พี่เอามันมาเล่นอ่ะพี่เล่นนกดินแล้วไงก็เลยไม่ค่อยได้ลากมันเหมือนไอเดีย
อืม อ่า อ่าใช่ ครับผม นี่ ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับพิลา
ชื่อกีฬา
พิลา นี่ตัวนี้เจ้าเบียร์ตัวเก่ง นกพะเนียด
กงพี่วิชิตเนี่ยลูกเนี้ย
<laughs> กงที่เอาไป
ใช่กงพี่วิชิตนั่นเนี่ยกงมันพังไงผุ
<laughs> ครับ นี่ อ่าเดี๋ยวเราลงมาจดให้ฟังเนี่ยครับเรียกเล่นทั้งวันนะครับนกชุดนี้ ลากกลับไปทั้งวันเลย
ก็ ล่าสุดไปแข่งหนองไผ่ที่ที่สองไง
ตัวนี้ได้ที่สองอ๋อติด
ใช่ ได้ที่สองรองเซียนแรก
ติดที่สองมาแล้ว
อ่าติดที่สองหนองไผ่ลองไปดูได้
ใครได้ ใครได้ที่หนึ่งอ่ะ
ไอ จอนนี่ไอ้แรก
จอนนี่อ๋อ
จอนนี่นี่ที่หนึ่งนี่ที่สอง
แสดงว่าเราติดที่หนึ่งที่สองเลย
เออนี่ได้ที่สอง
<laughs> ได้กี่แต้ม
ที่สองสองแถบ
สองแต้ม นี่นะครับ เอานกเป็น
เสมอกับ เสมอกับไอเต้จดครู
อ๋อ
เสมอกับเต้จดครู
อ่าใครคูไว้กว่ากัน
อ่าจดครู
เราชนะใช่ไหม นี่นะครับ
อืม
อ่า นี่นะครับนกผมก็คูใส่อยู่ <laughs> เดี๋ยวเอาลงมาดูตัวนี้ไปแข่งมาแล้วผ่านการแข่งขันมาเรียบร้อยแต่เจ้าโกตินะคืนเจ้าของเข้าไปแล้วเนาะวันนั้น
คืนแล้ว
คืนแล้วเนาะอันนี้นกเจ้าของนะครับนกเจ้าของเอง เลยร้อยกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวลงมาชมเจ้าเบียร์ชื่อเจ้าเบียร์นะครับ ตัวหลักก็ได้เนาะพูดได้เนาะนกพะเนียดตัวนี้ตัวหลักเลยเนาะ
ตัวหลักมือขวาเลยตัวนี้
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมือ <laughs> เปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวที่แรกเล่นอะไรเล่นแต่พะเนียดกันเนาะเรา
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว โอ้นกดินหมดเป็นหมื่นแล้วบอกตรงเลย
โอ้ โอ้หมดเยอะครับนกนกดินเดี๋ยวก็มีแบ่งเนาะถ้าว่านกฝึกนกอะไรเดี๋ยวเห็นอาจารย์อะไรนะอาจารย์วัดเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปค่อยไปถ่ายนะนกดินที่ว่าขึ้นชั้นแล้วติดเฉลยบ้างแล้วนะครับ
อาจารย์วัดเออใช่ใช่ใช่
นี่ เอาเรื่องนะครับเอาเรื่องดูเดี๋ยวครู
อยู่อย่างนี้ดีแล้วผมอยู่ในเทศบาลโดนนกเรียนสองครั้งแล้ว
ดูจะ นี่นะครับ
เลี้ยงเยอะผมก็สามสี่สิบตัวเหมือนกัน
เอาเลี้ยงไว้ อยู่บ้านอยู่ในเมืองก็เดี๋ยวเขาร้องเรียนเนาะ นกมันดังนะครับ
ผมย้ายไปไปที่นู่นนะเพิ่งเอามาเนี่ย
อยู่บ้านนอกนี้ไม่มีใครว่านะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับแบ่งเอฟซีเลยนะครับชนุมาแบ่ง
ผมโดนสองรอบแล้ว
เอฟ ซี โดยตรงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นเดี๋ยวมันจะเลื่อเนาะ
เฮ้ยนกเขาไม่ได้ตลอดไม่ใช่ว่า
เขาพเนียตลอดอ๋อก็เล่นอยู่เนาะ
เล่นอยู่เล่นอยู่
โอ้ไม่ใช่ว่าทิ้งนะครับตัวนี้นกเล่นอยู่นะครับ
บอบอบอเล่นเล่นอยู่อาทิตย์ที่แล้วก็ไปได้แต้มนึง
ได้แต้มหนึ่งนี่ขนาดหน้าร้อนนะครับ
อ่าได้แต้มนึงก็ไป
ต่อยากเนาะช่วงนี้นกมันถ่ายขนด้วย
จุดดูได้นกเอานกต่อน็อตตัวไหนที่ว่านั่นน่ะจุดเลย
อ่า ได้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  เสียงกลางเนาะกลางหองเลยครับนกตัวนี้ โอ้นี่ก็สุดยอดคู <laughs> มีอ่างเป็นบางยกนะครับ แต่สูงสุดสี่คำเนาะ
สี่ห้าครับ
มีหนุนอ่างไหมตัวนี้
นานๆ
นานๆจะมีหนุนอ่างแต่ก็คารมมีขัดมีหนุน
ส่วนมากกับครูตัวเดียวจะอ่านอยู่ไอ้นกจดไม่ค่อยอ่าน
คือ ใช่ ถือว่าคารมหนาเลยเห็นอาจารย์วัดบอกว่า
โอ้ยนี่ขนมดี
พัฒนาคารมเยอะเลยนะครับ นี่ครับเจ้าเบียร์เป็นนกสีแดงเข้ามาเนียนง่ายแย่ขึ้นนี่เศร้าไม่ลันสุดเดียว
ลองดูได้
นี่ลองดูได้เลย
เอาจริงลองดูได้เอาจริงๆ
นี่นะครับ อากาศร้อนนะครับ นี่นะครับ นกเล่นอาชีพเลยนะครับ มันเอานกเป็นเนาะนกพวกนี้ ถ้าว่า นกเราเก่านกเราเล่นอยู่เรารู้ใจมัน <laughs> เล่น
วันที่ไปหนองไผ่อะถ้าครูบอยยางไม่รั่วมีสิทธิ์ติดอีกนะวันนั้นอะ
เออมีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งเนาะ
ครูบอยพายางรั่วปะยางอยู่ครึ่งวันเนี่ยกับครูบอย
<laughs> เออ โอ้ป่ายางครึ่งขนาดป่ายางนะครับป่ายางครึ่งวันนี่นะครับ จะเล่นนกดินแล้วนะครับเซียนนุ <laughs> เล่นแล้วแหละเนาะไม่ได้ว่าจะเล่นเล่นนานแล้ว
โอ้เล่นเฉลยนกดินเฉลยยี่สิบสามสิบตัวแล้ว
นู่นแล้วนะครับทีแรกก็หอบพะเนียดพากันไปยังเหลือเซียนแร่เล่นยังเซียนแร่
ไม่บอกบอกตรงบอกบอกเล่นเล่นแล้วบอกตรงๆเลยจะไปเอาน้องไอ้น้องไอ้บางร้อน
น่าเห็นไหม โอ้
แต่วัดขายแบ่งให้สามพันเหมือนกันน้องบางร้อนอ่ะ
แบ่ง แบ่ง แบ่งนกพะเนียดจะไปเอานก
ใช่อันนี้บอกตรงๆเลย
โอเคนี่นะครับดูดูอ่ะครูอีก อ่างให้ฟังหน่อยเมื่อกี้มันอ่างแล้วเนาะขึ้นไปเมื่อกี้ นี่ครับ
ถ้าครูตัวเดียวมีอ่างอยู่
อืม ถ้าจดไม่ค่อยอ่างใช่ไหมครับ
ห่วงตีไงจะตี
เออแต่เวลานกป่าเข้านี่ก็มี <laughs> นะครับดูดูลีลานะครับ
นี่
จะเกินจะลงปีกแล้วมั้ง <laughs> นกคึกจัด
มุดหลายทีแล้ว
อ่ะหมุนไปหมุนมา นี่ครับนกต่ออาชีพตัวนี้นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปได้มาอีกตัวหนึ่งเนาะ <laughs>
ได้แต้มหนึ่งให้จันต่อยไป
ให้อาจารย์ต่อยไป นี่นะครับ นี่ นี่ครับตัวนี้จะเป็นลูกครึ่งเนาะ แต่ก็ไม่ถี่ไม่รัวเนาะพี่นุเนาะ
ไม่ไม่มาก
ไม่มาก มันกลางๆอะครับ
วงในดีตัวเนี้ยรับประกันเลย
กลัว รับประกันในการเล่นเนาะ
วงในดี
วงในดีนะครับ เป็นนกเรียกคำคูคำแต่กระทรงเหมือนนกป่านะเขาน่าจะผ่านกป่ามาเนาะ
คุยกับไอ้แรกก็คิดว่าน่าจะผ่าอาจารย์มัดก็บอกว่าน่าจะผ่า
ครับผม
เพราะว่ามันมันไม่ได้รัวเหมือน
ใช่
ผสมร้อยไงมันมันไม่เหมือนมาเลยไง
ใช่ อันนี้มันเป็นป่าผสมแต่รับประกันการเล่นเลยเนาะนก
ถ้าไม่ขันเอามาคืนสองตัวเนี้ย
เนี่ยครับรับประกันเลยเพราะว่านกแกเล่นอยู่นะครับ
เอาจริงๆ
โอ้แต่นกนี่เพิ่งแบ่งนกนะครับไม่ใช่ว่าจะแบ่งตลอดนานๆไม่เคยขายนกนะครับ
ไม่เคยขายนกเลยเอาจริงๆเออไม่เคยขายนกเลย
อันนี้คือตัวรักนะครับ
นี่ไปเอาน้องไอ้บางรอนเฉยๆหรอ
เออ นี่นะครับดู เรียกละตั้งไว้ก็เรียก ไปนี่หอบไปทั้งวันนะครับไม่ใช่ว่าไปแล้วก็กลับนะครับ ยันค่ำเนาะพวกนี้
มันกลัวไอ้เบียร์
อืมนี่นะครับสุดยอดเจ้าเบียร์นะครับดู
ลองดูได้เนาะเอาไปใส่แย่เลย
ลองดูได้ อ้าวไม่เป็นไรรู้อยู่ครับนกเล่นอยู่ นี่ตัวนี้เจ้าอะไรนะเจ้าพิลานะครับ
ตัวนี้พี่ลา เออ
นี่นะครับตัวนี้เฉลยก็สิบกว่าแล้ว
อยู่กับพี่อ่ะแปดแต่อยู่กับไอเนียน่ะไอเนียบอกว่าได้ประมาณเจ็ดแปดตัวมั้งพี่ประมาณนี้แหละมันบอก
อ่า เออ รวมๆกับยี่สิบนะครับเฉลย นกกี่ปีแล้วครับเนี่ยอายุกงมัน
โอ้มาอยู่กับพี่ก็เป็นปีสองปีแล้วนะปีก้ว่าแล้ว
โอ ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่เนาะตั้งแต่เล่นนกดินมา
ใช่ใช่ใช่มาอยู่กับพี่ตั้งแต่พี่เล่นนกดินอ่ะได้มันมา
อืม นี่นะครับ
ที่แรกพี่ว่าจะเอามามัดขา
อ๋อ แต่ก็ทรงเหมือนนกป่าเนาะ <laughs> เรื่องสนับมันยัง
ถ้าคนฟังนกไม่ขาดก็ว่าป่าร้อยแหละเนาะ
เออ ใช่ใช่ใช่นี่นะครับ ก็
เอาจริงๆถ้าคนฟังนกไม่ขาดก็ว่าป่าร้อยนั่นแหละ
อันนี้เราบอกกันตรงๆเป็นลูกลูกครึ่งนะครับใครอยากได้แต่รับประกันการเล่นเลยอย่างนั้นนะครับ นก วงในดีนะครับ แต่นกก็ยังจะถ่ายขนอยู่เนี่ยเนาะ
หายนกหายผลเพิ่งล้างกรงมา
นกถ่ายขนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสองกุกห้อยนะครับ ใช่ไหมเซนุ
สองห้อย
สองห้อยนะครับนี่ เพิ่งเปลี่ยนกรงมานะครับ
นกนิ่ง
สนับยังไม่เนียบเท่าไหร่นกมันถ่ายขนด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุกเดียวล้นๆเลย กุกเดียวคาลมมีอ่าง ตัวนี้ถือว่าครบเครื่องนะครับ อ่ะคูสักยกคูเปล่า เจ้าเจ้าเบียร์นะครับ เจ้าเบียร์ อ่างถึงสี่คำนะครับ นานๆมีหนุนอ่างเซนุว่างั้นถ้าเล่นๆถ้าคึกจัดๆก็มีหลุดมาเนาะ ดูฟังดูครับ เสียงกลางนะครับ อ่ามี ลางๆมาอยู่ <laughs> นกอ่างมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้อ่างอาชีพแต่อ่างเรื่อยๆนะครับ <laughs>
วงในรับประกันเลยนะ
รับประกันวงใน แล้วก็แย่ขึ้นนี่ก็เอาเลยนก นก
ไม่ต้องได้เปิดหรอกบลูทูธบลูทูธอะลำโพงนะ
<laughs> โอ้นกรุ่นนี้ไม่ต้องนั่นแล้วครับแย่ขึ้นนี่เอาเลย ได้ยินนกนี่ต้องเขย่าเศร้า <laughs> นี่นะครับ นี่เจ้าเบียร์ ตัวนู้นเจ้าเบียร์นะครับ
ไอ้ลามกลัวไอเบียร์ปกติ
อ่า นี่กลัวจริงๆด้วยแหละนกมันคุมกันอยู่อยู่บ้านเดียวกันนะครับ อ่า มีอ่างลางๆมาให้ได้ยินอยู่ อ่าเดี๋ยว อ่านี่นะครับท่านใดชอบ
มันกลัวกลัวไอเบียร์
นกต่ออาชีพนะครับ มีมาแล้วนะครับผม
จดไม่คูแต่ในป่าเล่นเหมือนแปลกเหรอ
ตัวไหนตัวเนี้ยเออ
ไม่จดจดกับไอเบียร์จดไม่คูแต่จดคนอื่นเอาคู
เย่ อ่า ตัวนี้คุมมันอยู่ไอเบียร์คุมอยู่นะผมดูแล้วเนี่ย นี่ครับ นกมันรู้เนาะ <laughs> มันก็รู้
ไม่เป็นไรตัวนี้ถ้าเกิดน้องไม่เอาพี่ก็จะเก็บไว้
เออ นี่นะครับอ่า
เราคุยกันเนาะตรงๆเนี่ย
นี่นะครับก็แบ่ง เอฟ ซี เลยนะครับ นกต่อ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ เสียนุมาให้ถึงบ้านเลยเนาะวันนี้ว่างพอดีทีแรกก็ว่านัดกันพรุ่งนี้ <laughs> นี่นะครับใคร
กลัวพรุ่งนี้ทำด้วยเรื่องของเรื่อง
ใช่ เดี๋ยวติดงานกันก็ยาวอีกนะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจเนาะ เล่นลากทั้งวันได้นะครับนก มันเล่นพุ่มเล่นต้นได้เนาะพี่นุ
ได้
แต่อย่าไปแย่รังมดแดงแค่นั้นแหละนก แต่เล่นสายไฟไม่ได้นะครับบอกก่อน นี่นะครับสวยมาก
ฮัลโหล
อ่ะประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็
เอานกมาให้น้อง
โทรมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปกับคุณนุ้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ นี่ มาให้ถึงบ้านนะครับ จะเล่นสายดินก็เลย แบ่งสายพะเนียดออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเล่นไม่ทันนะครับนกหลายนะครับนกเยอะ อ่าประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ใช่